สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรกันนะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ แต่เอ๊ะที่เด็กๆได้เรียนมาเป็นเรื่องอะไรกันนะที่คุณครูได้สอนกันไว้ ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องของรถไฟ เด็กๆลองทายสิคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับรถไฟอะไรกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก นี่นะคะก็จะเป็นสิ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆทำ เด็กๆนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เทเด นี่ค่ะคือโมบายรถไฟ โดยรถไฟนี้นะคะก็จะเป็นรถไฟหัวดีเซลค่ะ ซึ่งเขานะคะก็จะไม่มีปล่องไอน้ำ เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหม ถ้าเราเอาไปแขวนที่หน้าต่างหรือประตูก็จะทำให้บ้านเราหรือห้องเรียนของเรานะคะ สวยงาม เด็กๆอยากทำกันแล้วหรือยังคะ เอ๊ะ คุณครูไม่ได้ยินเลยค่ะว่าเด็กๆอยากทำกันหรือยัง เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ งั้นเราไปเริ่มทำโมบายรถไฟกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ในการทำของเรานะคะก็จะมี กระดาษแข็งหรือกระดาษลัง หรือถ้าหากเด็กๆมีกระดาษสีที่มีความหนาสามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะคือดินสอ สี เด็กๆสามารถใช้ได้ทั้งสีเทียน สีชอล์ก สีไม้ หรือปากกาสี ต่อมาคือ ไหมพรม หรือเชือกฟางต่างๆ สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และ ยังมี กรรไกร คัตเตอร์ และที่สำคัญ ที่เจาะกระดาษ ถ้าหากเด็กๆไม่มีที่เจาะกระดาษ สามารถใช้ อุปกรณ์ปลายแหลม หรือกรรไกร คัตเตอร์ในการนำมาทำได้นะคะ ซึ่งการใช้ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ ให้เด็กๆขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ หลังจากที่เรานะคะทำความรู้จักวัสดุและอุปกรณ์ในการทำรถไฟกันแล้ว เราไปดูขั้นตอนวิธีการทำโมบายรถไฟกันเลยค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกในการทำของเรานะคะ ก็คือนี่เลย เรานะคะเตรียมกระดาษมา เราสามารถใช้ทั้งกระดาษรัง กระดาษแข็งหรือกระดาษวาดภาพนะคะที่มีความหนา โดยคุณครูนะคะขออนุญาตใช้เป็นกระดาษวาดรูปหรือกระดาษแข็งนี้นะคะ เนื่องจากเด็กๆจะได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เมื่อเราเตรียมกระดาษเตรียมขนาดที่เราต้องการได้แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยวาดรูปด้วยดินสอ โดยการให้เรานะคะวาดรูป รถไฟแต่ละประเภทของเรานะคะ ลงไปในภาพนี้เลยค่ะ เด็กๆนะคะสามารถเลือกวาดรูปรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหัวจักรไอน้ำ รถไฟดีเซลที่ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อน หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ เด็กๆสามารถเลือกประเภท หรือถ้าใครนะคะอยากมีโมบายที่หลายอันไปแขวนไว้ที่บ้านนะคะ สามารถทำได้ทั้งสามประเภทเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลงมือวาดได้เลยค่ะ แต่คุณครูนะคะ ขออนุญาตไปวาดรูปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะนำผลงานของคุณครูมาให้เด็กๆดูกันค่ะ แทน อันนี้นะคะ คุณครูก็แอบไปวาดรูปรถไฟของคุณครูมาแล้วนะคะ โดยคุณครูนะคะก็จะวาดเป็นรูปรถไฟหัวดีเซลนะคะ ที่เขานะคะก็จะไม่มีหัวหรือว่าปล่องรถไฟนะคะทางด้านหน้า ซึ่งต่อมานะคะ คุณครูนะคะขออนุญาต ร่างรูปภาพนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเห็นรูปภาพของคุณครูได้ชัดเจนค่ะ โดยคุณครูนะคะจะใช้ปากกาสีดำนะคะก่อนนะคะ ในการลงรูปภาพนะคะ เด็กๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถลงสีได้เลยค่ะ เมื่อเรานะคะวาดรูปรถไฟของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เรานะคะลงสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ เด็กๆนะคะสามารถใช้สีไม่ว่าจะเป็นสีน้ำ สีเทียน สีไม้ หรือว่าสีชอล์กนะคะ ได้ตามสบายเลยค่ะ งั้นคุณครูนะคะจะขออนุญาตไประบายสีให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ค่ะ คุณครูนะคะก็ไประบายสีรูปรถไฟต่างๆนะคะ มาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหัวจักร รถไฟหัวดีเซล หรือรถไฟฟ้านั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูนะคะได้ได้ระบายสีบนกระดาษลังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสวยงามด้วยนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ โดยขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานะคะก็จะนำรถไฟของเราเนี่ย คุณครูขอเลือกใช้เป็นรถไฟอันนี้นะคะ รถไฟของเราเนี่ย มา
ตัดเพิ่มเติม โดยเด็กๆสังเกตนะคะว่าเรานะคะจะไม่ตัดตรงขอบล่างตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรานะคะจะเอาไว้เจาะรูเพื่อที่เอาไว้ตกแต่งรถไฟของเราให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ นั่นก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ คุณครูนะคะก็จะตัดกระดาษ โดยจะตัดรอบๆรถไฟนะคะ ก็ไปตัดรูปรถไฟทั้งหมดมาแล้วนะคะ สามชนิด โดยอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องเหลือพื้นที่ข้างล่างไว้ด้วยค่ะ โดยขั้นตอนต่อไปนะคะที่เราจะทำนั่นก็คือการเจาะรูค่ะ โดยการเจาะรูของเรานะคะ ที่คุณครูบอกว่าเราจะใช้ที่เจาะกระดาษแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเจาะกระดาษได้ หรือว่าถ้าเด็กๆนะคะมีที่เจาะกระดาษที่เป็นตัวเดี่ยวๆ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยคุณครูนะคะขออนุญาตใช้ที่เจาะกระดาษ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะไม่มีที่เจาะกระดาษนะคะ ก็สามารถใช้คัตเตอร์ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าโดยวิธีใช้นะคะ ควรให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนทำให้เนื่องจากว่าอาจจะเกิดอันตรายกับตัวเด็กๆได้ค่ะ คุณครูนะคะ ขออนุญาตไปเจาะรูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยรูที่คุณครูจะเจาะนะคะ สามารถเจาะได้ทั้งแบบโค้งไปโค้งมาหรือรอบรถไฟของเราก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่เด็กๆต้องการเลยค่ะ งั้นเราไปเจาะรูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะ ก็แอบไปเจาะรูของคุณครูนะคะมาเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองดูนะคะ เราจะเจาะรูแบบติดๆกันหรือห่างๆกัน หรือว่าจะเจาะรูแบบขึ้นๆลงๆเป็นเส้นขึ้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนสำคัญเลยค่ะ นั่นก็คืออุปกรณ์สำคัญของเราค่ะ คือไหมพรมของเรานะคะ ให้เรานะคะ ตัดไหมพรมรอไว้เลยค่ะ โดยคุณครูนะคะ ก็จะตัดไหมพรมที่ขนาดเท่าๆกันนะคะ เตรียมไว้ โดยคุณครูนะคะก็จะตัดขนาดประมาณเท่านี้ค่ะ โดยเด็กๆนะคะ เลือกตัดขนาดไหมพรมได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆอยากต้องการได้ความยาวขนาดไหน ให้เด็กๆนะคะ ตัดไหมพรมแบบนี้นะคะ เตรียมไว้เยอะๆเลยค่ะ เพื่อความสวยงามยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลย คุณครูนะคะ ขออนุญาตไปตัดไหมพรมที่เหลือให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ นี่นะคะก็คือไหมพรมที่คุณครูไปตัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือให้เด็กๆเนี่ยนำรูปภาพที่เรานะคะได้เจาะรูไว้มาค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นรู โดยวิธีการทำของเรานะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยนำไหมพรมขึ้นมาค่ะหนึ่งเส้น นี่นะคะ ให้เด็กๆจับแบบนี้นะ จับหัวแล้วก็จับท้าย ให้เรานะคะนำหัวเนี่ยไปใส่ไว้ในรู เด็กดูนะคะ คุณครูก็จะร้อยเข้าไป เมื่อเขาทะลุออกมาก็ให้เด็กๆจับออกมานะคะ ดึงเขาออกมาให้เท่ากันแบบนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เอา หนึ่งข้างนะคะ มาวางไว้ข้างบน ทับกันแบบนี้ นี่ เขาจะอยู่กันทับกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เด็กๆจับตรง ตรงกลางเขาไว้นะคะ เส้นนี้นะคะ เขาจะอยู่ข้างบน ให้เด็กๆเนี่ยเอาเส้นบนเนี่ย ร้อยเข้ามาด้านหลัง แล้วก็มาโผล่ในห่วงที่เป็นวงกลมค่ะ เมื่อเขาโผล่แบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆดึงพร้อมกันเลยค่ะ อ่า แบบนี้ค่ะ เรามาลองดูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือให้เราจับ หัวและท้ายค่ะ ให้นำหนึ่งเส้นเนี่ยมาไว้ด้านบน เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราเนี่ยก็เอาเส้นที่อยู่ด้านบนเนี่ยอ้อมมาข้างหลัง มาโผล่เข้ามาในห่วงที่เป็นวงกลมนี้ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยดึงพร้อมกันทั้งสองเส้น อ่า แบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ สามารถนำไหมพรมนะคะ เส้นอื่นๆเนี่ยมาใส่ไว้ในรูเดียวกันได้นะคะ ก็คือร้อยเข้าไปอีกได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะผูกเหมือนเดิม แบบนี้อีกไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็ม เต็มห่วงแล้วก็ครบทุกๆรูของเราค่ะ งั้นคุณครูนะคะ ขอตัวไปมัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเรานะคะไปผูกจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะสวยงาม เวลาเราเอาไปห้อยหรือว่าเอาไปแขวนเป็นโมบายเนี่ยก็จะสวยงาม หรือถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังผูกแบบคุณครูไม่เป็นนะคะ ก็สามารถให้ผู้ปกครองนะคะ สาธิตวิธีการผูกแล้วก็สอนเด็กๆผูกได้เลยค่ะ แต่เอ๊ะวิธีการต่อไปเนี่ย เราจะนำโมบายนี้ไปแขวน เราก็จะต้องทำที่แขวนกันก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ วิธีการทำที่แขวนนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เจาะรูตรงหัวขบวนแล้วก็ท้ายขบวนค่ะ อย่างละรู อ่า เมื่อเด็กๆเจาะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำที่ผูกกันเลยค่ะ โดยคุณครูนะคะก็จะขอตัวไปเจาะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำที่ผูกกันค่ะ เมื่อเรานะคะเจาะรูตรงหัวขบวนแล้วก็ท้ายขบวนด้านบนรถไฟของเราจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะนำไหมพรมที่เราใช้ตอนขั้นตอนแรกนะคะมา โดยรอบนี้นะคะให้เราเนี่ยนำไหมพรมที่มีขนาดยาวยิ่งขึ้นมานะคะ หากบ้านใครเนี่ยต้องการให้ไหมให้โมบายของเราเนี่ยห้อยอยู่สูงๆก็ให้เรานะคะตัดสั้นหน่อย หรือถ้าใครอยากให้ไหมพรมของเราเนี่ยเป็นที่ห้อยโมบายแล้วอยู่ต่ำๆก็ให้เด็กๆนะคะ ตัดยาวๆหน่อย โดยคุณครูนะคะก็ขอเลือกตัดความยาวประมาณเท่านี้ค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยผูกไหมพรมของเราเข้าไปในรูให้เรียบร้อยเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ผูกขั้นตอนเหมือนเดิมที่เราผูกตอนแรกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ให้เราผูกแบบนี้เหมือนเดิม แต่เรานะคะจะผูกสองครั้งเพื่อกันเขานะคะหลุดออกมา จะทำแบบนี้นะคะหนึ่งข้าง แล้วเราก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันกับข้างนี้ค่ะ เลยเดี๋ยวคุณครูนะคะไปทำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโชว์ผลงานของเรากันเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะก็ไปผูกทั้งสองข้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ให้เรานะคะนำเขานะคะทั้งสองข้างเนี่ยมาเจอกัน นี่นะคะ ถ้าอันไหนนะคะที่เส้นเขาเลยออกมาเนี่ยก็ให้เด็กๆนะคะ ตัดให้เรียบร้อยให้เขาเนี่ยเท่ากันนะคะ คุณครูก็จับเขามารวบกันนะคะ แล้วคุณครูก็จะตัดเขาออกไปเลยค่ะ โดยการใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังใช้กรรไกรไม่เก่งนะคะ ก็ให้เรานะคะ ให้ผู้ปกครองทำได้ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาผูกปมไว้แขวนกัน โดยวิธีการผูกนะคะ ก็คือให้เด็กๆเอามือจับไหมพรมของเราทั้งหมดไว้ แล้วก็ให้เรานะคะหมุนไหมพรมไว้หนึ่งรอบ เมื่อเราหมุนไหมพรมของเราไว้หนึ่งรอบแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยนำปลายทั้งสี่เส้นของเราเนี่ยกำไว้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เอามาวางไว้บนไหมพรมทั้งหมดของเราแล้วเราก็จับแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำเส้นที่เหลือของเราเนี่ยเข้าไปไว้ในห่วง เห็นไหมคะ แล้วเราก็ดึงออก นี่ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ที่แขวนไหมพรมของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือไหมพรมรถโมบายรถไฟของครูค่ะ โดยมีข้างล่างนะคะ เป็นชายไหมพรมห้อยสวยงามเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ แล้วมาอวดผลงานของเรากันนะคะ
เมื่อเรานะคะไปดูขั้นตอนวิธีการทำโมบายรถไฟกันแล้ว คุณครูนะคะก็ทำออกมาหลากหลายประเภทเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ หากขั้นตอนไหนที่ยากเกินไปหรืออาจจะเกิดอันตรายได้เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ ช่วยเหลือเด็กๆได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราทำโมบายรถไฟกันไปก็ให้เด็กๆนะคะนำไปแขวนติดที่หน้าต่างหรือประตูบ้านของเด็กๆนะคะ หากเด็กๆทำสำเร็จแล้ว อย่าลืมส่งภาพวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะว่าผลงานของเด็กๆจะสวยงามกันเพียงใดสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ